สวัสดีค่ะ บงกช แชนแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้มายำวุ้นเส้นสู่พี่น้องกิน คึดฮอดเด้อค่ะเด้อ ยำวุ้นเส้นหลายหลาย มื้อนี้ยายบงกชหิวข้าว เพราะว่ายายบงกชบ่กินข้าวเหนียวหลายๆ มื้อแล้วพี่น้อง ผักก็บ่มีหยังพี่น้อง กระเทียมป่า ไปเก็บมื้อวานนี่ล่ะ <laughs> 3 เดือนแล้วปีนี้ แล้วก็พริกหวาน อันนี้คือว่าเอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อ อันนี้คือว่าหัวแก่นตะวันพี่น้อง นี่ อันนี้หัวแก่นตะวัน เป็นหยังยายบงกชจั่งเอามาให้เบิ่งพร้อมมื้อนี้ เพราะว่ายายบงกชบ่ได้กินข้าวเหนียว 3 มื้อแล้วพี่น้อง มีความรู้สึกว่าน้ำหนักมันหลาย ปวดเข่า เฮาอายุหลายแล้ว <laughs> บาดที่นี่ก็เลยกินอันนี้ล่ะนี่ แก่นตะวันนี่ ให้มันบ่หิวข้าว ให้มันมีความรู้สึกว่าเฮาบ่อยากข้าว สิกินแบบใดมันจั่งสิบ่อยาก มันจั่งสิบ่หิว พี่น้อง แก่นตะวันนี่เฮาสิกินก่อนอาหารเช้า กินตอนท้องว่าง ตื่นมื้อเช้ามานั่น เฮากินเลยพี่น้อง ฝานเปลือกออก กินครั้งแรกนี่ ประมาณขีดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินขีดหนึ่ง กะเอา คือว่าหัวส่ำนี้ล่ะ หรือว่าสองหัวนี่ล่ะ กินครั้งแรก เพราะว่ามันสิมีอาการข้างเคียงอยู่สองอย่าง หนึ่ง กินแล้วก็ตดนะ ค่ะ ผู้ใดมีลมในกระเพาะหลายก็สิตดปูดๆ ปานๆ เสียงดังเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่มีกลิ่นดอก แต่ว่าอันที่สองคือว่าสิท้องเสีย คล้ายๆ มันสิล้างลำไส้เฮาออกนะ บ่ต้องตกใจ มันสิมีสองอาการจั่งซี้ เฮากินร่างกายเฮาปรับตัวได้แล้วมันสิบ่เป็นหยัง ก็เฮาสิกินไปเรื่อยๆ แต่จำไว้เลยว่าเฮาต้องกินตอนท้องว่าง กินก่อนอาหารเช้า แล้วมันสิตึงอยู่ในกระเพาะเฮานี่ บ่เฮ็ดให้เฮาหิวข้าว มื้อนี้ยายบ่ทันกินข้าวอยู่เด้นี่ บ่าย 2 บ่าย 3 เนาะ ก็เลยสิมายำวุ้นเส้นกิน แล้วก็สิลองเบิ่ง เพราะว่าน้ำหนักเกินบ่ได้ ยายย่างบ่ได้ ปวดหัวเข่า ก็เลยนี่ล่ะ มาผู้ใดเป็นหยังก็แก้เบาหวานพร้อมเด้อพี่น้อง กินแก้เบาหวาน ห่าลางคนกินแล้วเพิ่นว่าเบาหวานบ่ลด เป็นหยังบ่ลด เพราะว่าเพิ่นกินบ่เป็น กินบ่เป็นคือเป็นจั่งใด คือต้องกินก่อนอาหารหรือกินตอนท้องว่าง บ่แม่นกินอยากกินยามใดก็กินบ่ถูก กินบ่ถูกพี่น้อง ต้องกินให้มันถูก เข้าไปเสิร์ชหาใน Google มีเบิดวิธีกิน วิธีหยังมันบอกเบิด พันธุ์นี้มาจากอิตาลีเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่มีพันธุ์มัน ยายสิบอกว่า ประมาณเดือนกุมภา ลีเดิลเนี่ย ถ้าผู้ใดอยู่ในเยอรมันนี่ มันสิมีช็อปลีเดิล ไอดี มันว่าลีเดิลนี่เขาสิขายเนี่ย ยายไปซื้อมาจากลีเดิลนี่มาปลูกอยู่ในสวนนี่ โอ้ย ได้หลายปีแล้ว ปกติปีนี้เวลานี้สิกินบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า คันฝนตกมันสิแตกงอกแตกอิหยังขึ้นมาแตกไวๆ พี่น้อง ปลูกง่ายๆ แต่ปีนี้บ่มีฝน พอดียายลงไปเสียหญ้าสวนที่ว่าสิไปปลูกผักไว้ ก็เลยไปขุดเบิ่ง เออ มันยังอยู่กินได้ ก็เลยเอามากิน ก็เลยโอเค จักหน่อย ลองเบิ่งได้สามมื้อนี้พี่น้อง ถ้าเบิ่งยายบงกชสิน้ำหนักลดจักขีดสองขีดบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราเว้าสู่ฟัง บัดนี้มาแซ่บนำ ครั้งแรกที่ว่ายำวุ้นเส้นเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บเลยนี่เด้อ ยำวุ้นเส้น เปิด Google ใส่เลยพี่น้อง ยายยำบ่เป็น ยายก็บ่ย้าน ซุมื้อนี้มี Google มียูทูบ เปิดยูทูบใส่เลย มาแซ่บๆ นำกัน มาเด้อพี่น้องทั่วโลก มากินพร้อมยายบงกช นี่ยำวุ้นเส้นแซ่บๆ พี่น้อง กินกับกระเทียมป่า เก็บมาเมื่อวาน ผักมีอันเดียวเท่านั้น มื้อนี้ก็หมกพริกหวาน อันอื่นบ่มี แซ่บ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จะเป็นเรื่องมันดัง คั่ว อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ ผู้ใดบ่ต้องแปลกใจว่ายายไลฟ์สดเป็นหยังจั่งลบถิ่ม มาผิดกติกาเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจ ยายก็ยังอยู่คือเก่าเนาะ ฝากขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ยายเพื่อจะเฮ็ดคลิปหน้า คลิปต่อไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บงกช แชนแนล อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ยายแหน่จ้า จ้า สวัสดีค่ะ